สวัสดีค่ะวันนี้นะคะทางร้านนะคะจะมาแนะนำนะคะจอโปรเจคเตอร์แบบใหม่นะคะของทางร้านนะคะ ทางด้านซ้ายมือนะคะ ซ้ายมือของแอดมินนะคะ เป็นแบบใหม่นะคะ เป็นแบบ Full Angle นะคะ มุมมอง สิบห้าถึงหนึ่งร้อยหกสิบ องศานะคะ ส่วนทางด้านขวามือนะคะ เป็นแบบเก่านะคะ ขวามือนะคะ เป็นแบบเก่านะคะ มุมมองนะคะ สิบห้าถึงยี่สิบห้า องศานะคะ สินค้าพร้อมส่งทั้งสองแบบนะคะและสินค้ามีให้ลูกค้ากดเลือกซื้อทั้งแบบส่งแบบพับนะคะ กับส่งแบบม้วนในกระบอกกันยับนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการให้ไม่มีรอยนะคะ แนะนำให้ซื้อแบบม้วนใส่กระบอกกันยับไปนะคะสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อแบบพับไปนะคะ สามารถรีดได้นะคะ ตรงที่เป็นรอยนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ผ้ารองรีดใช้ไฟอ่อนและรีดด้านหลังนะคะ ต้องให้ใช้ไฟอ่อนนะคะ เดี๋ยวเราเล่นเป็น YouTube นะคะ อันนี้เป็นโปรเจคเตอร์ของทางร้านเรานะคะ นี่เดี๋ยวเล่นเป็น YouTube นะคะ อันนี้นะคะ เป็นรอยนะคะ สามารถรีดได้นะคะ นี่นะคะซ้ายกับขวานะคะ
ไม่ต้องไปรอคิว เอายาหมอมากินอีกแล้ว เพราะ
หืมอ่านแล้วไม่ตอบ หรือว่าเขา
พักใจก่อนไหม
เฮ้ย
นี่นะคะ ซ้ายและขวานะคะ ซ้ายเป็นแบบใหม่นะคะ ขวาเป็นแบบเก่านะคะ นี่นะคะ ซึ่งรอยๆนี้สามารถรีดได้นะคะ แบบใหม่นะคะ มุมมองจะกว้างขึ้นนะคะ สามารถดูด้านข้างได้นะคะ อันนี้เราฉายเป็นกึ่งกลางระหว่างจอนะคะ จอเอ่อโปรเจคเตอร์ที่เราฉายตอนนี้นะคะ กับโปรเจคเตอร์นะคะ อันนี้เราตั้งอยู่กึ่งกลางจอนะคะ เป็นเพิ่มความชัดทั้งสองแบบนะคะ เพียงแต่มุมมองนะคะ จะไม่เท่ากันนะคะ แบบใหม่นะคะ มุมมองจะกว้างกว่านะคะ ส่วนแบบเก่านะคะ มุมมองจะแคบแคบกว่านะคะ สินค้าพร้อมส่งทั้งสองแบบนะคะ ขอบคุณค่ะ